ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูรอยตีนช้างนะครับ เขามาเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมรอยตีนเลยนะครับ ใครชอบรอยตีนก็อย่าลืมกระทืบกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ผมผมขาดหัวใจอะครับ อยากได้ไลค์นะครับ พร้อมพร้อมไปดูไหมครับ ไปตัดไปเลย let's go นี่มาแล้วรอยตีนช้างเนาะเห็นยังครับ นี่นี่นี่โอ้ยใหญ่กว่าตีนผมดูรอยเขาลื่นนะครับ ลื่นลงไปนู่น มาดูนะครับ นี่นะครับใหญ่เหมือนกันครับ ดูสิครับดูมะเขือนี่รอยใหญ่นะครับเขาเขาลงมาเนาะก็เราจะไม่ว่าว่าลายซ้ายดีอะไรเนาะนี่ครับรอยเลยเห็นไหมครับรอยใหญ่เบิ่มนี่นี่นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเขาเดินลงมานี่นี่นี่เขาก็เดินไปนู่นนู่นมาสามสิบเอ้ยมาหกตัวนะครับเมื่อคืนนี้ก็ประเมินว่าเดี๋ยวคืนนี้มาอีกเดี๋ยวผมฉายกล้องให้ดูเลยครับแต่ก็ไม่รู้จะฉายได้หรือเปล่านะเพราะก็กลัวอยู่เหมือนกันครับช้างเนี่ยไม่มีใครไม่กลัวหรอกครับนี่ครับนี่ครับสภาพก็จะมีรอยตีนลูกเขาด้วยครับดูดิครับอุ้ยแล้วก็นี่มะพร้าวดูไม่ได้เลยนี่ครับเขาหักตรงนี้หืมนี่ครับรอยตีนใหญ่กว่าตีนผมอีกโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าเกิดคืนนี้มาอีกผมผมจะถ่ายให้ดูนะครับพี่ใหญ่ลงนะครับบายครับ